แกะกล่องรอรีวิวนะครับผมเพื่อนๆครับมาแล้วครับแดงกล่องสีแดง สีแดงนะ พูม่า นะครับลองทายซิ ว่าในกล่องนี้ ทายซิในกล่องนี้รุ่นอะไร อ่ะเปิดเลยแล้วกันนะครับมาสักทีนะครับ พูม่า กล่องสีแดงแดง ชัวบนี่ PUMA Deviate Nitro รุ่นที่สามครับเพื่อนๆครับ นี่เขาเขียนเลยนะ PUMA Deviate Nitro สาม Fade Sunstream Sunset G นี่โอ้โหชื่อนี่ยาวมากนะครับ ผมเอาข้างไหนดีเอาข้างนี้แล้วกันนะ โอเคมีติดป้ายห้อยไว้ด้วยป้ายยังห้อยเลยนะ ใหม่จริงใหม่จริงป้ายห้อยเลย เออเอาอีกข้างนึงมาโชว์หน่อยดีกว่า หยิบสองข้างมาโชว์พร้อมกัน นี่ นี่ครับ PUMA Deviate Nitro รุ่นที่สามนะครับเป็นรองเท้า ตัวซ้อมนะครับ เป็นรองเท้าคู่ซ้อม ที่คุณสามารถใส่จนจบการแข่งขันได้ ใส่ซ้อมแบบทุกวันได้ซ้อมได้หลากหลายนะครับ ก่อนหน้านี้ในรุ่นเดิมนะรุ่นที่สองนะเป็นขวัญใจใครหลายๆคนเลยแหละนะครับ ผมเองด้วยนะครับมองว่าเป็นรองเท้าที่คุ้มค่ามากๆใส่ซ้อมได้หลากหลายมากเลยผมชอบโลโก้ตรงนี้นะ ที่เขียนว่าไนโตรตัวใหญ่ๆแบบนี้นะมัน ตะโกนดีอะ ตะโกนมากๆเลยนะครับอันนี้อาจจะมองเห็นว่าเออ เดี๋ยวขอดูฝั่งนี้สิ นี่นะ โลโก้ ข้างเท้าด้านในจะเขียนว่าไนโตรนี่ตะโกนมาเลยใหญ่ๆเลยนะครับฉันชื่อไนโตรนะ โอเคนะครับด้านข้างก็จะมีโลโก้ของ Puma เป็นเส้นขาดนี่ สีเป็นสีส้มนะครับแล้วก็ไล่ gradient มาที่บริเวณด้านหลังไล่สีมาไล่เฉดสีมาเป็น น้ำตาลอ่อนน้ำตาล น้ำตาลนะส้มเข้มจนไปทางน้ำตาลแล้วครับ แล้วก็มีหางเสือ หางเสือด้วยนะหางเสือนี่ก็จะอยู่ในรุ่น <coughs> fast forward อยู่ในรุ่น fast R นะครับ จะมีหางเสือแบบนี้อยู่ ความ ผมเคยเจอปัญหาเรื่องหางเสือตรงนี้นิดนึง เรียกว่าความอะไรเป็นความ อาจจะเป็นความมักง่ายของผมเองอะ ปกติเวลาผมใส่รองเท้าผมชอบเหยียบส้นลงไปแล้วก็นั่นไงเหยียบลงไปแล้วก็พยายามจะยัดเท้าเข้าไปข้างในใช่ไหมครับแล้วพอไปเจอหางเสือแบบนี้ เจ็บ นะครับ หรือว่าเวลาที่เราถอดรองเท้าเราก็จะเหยียบตรงส้นเท้านะ ก็จะเจ็บนะครับ ก็จะมีโอกาสเจอได้ อันนี้เป็นความมักง่ายจริงๆเราก็เราก็แค่ก้มลงไปถอดเชือกนะ ปลดเชือกออก ค่อยๆคลายเชือก แล้วก็ถอดรองเท้าออกมาง่ายๆ ก็คงจะไม่โดนตรงนี้นะครับ ใครเป็นเหมือนกับผมบ้าง คอมเมนต์บอกกันมาที อยากรู้นะครับ เชือกรองเท้าเป็นไนลอนธรรมดานะครับ ตรงนี้มี เขียนว่า Run Puma Run Puma Run อยู่ตรงปลายเชือกตรงนี้เลยนะครับ เขามีโลโก้เสืออยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะ ต่อจาก Nitro ก็มีเสืออยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้เสืออยู่ด้วยนะฮะ ดูกันเต็มๆนะ เขียนตรงนี้ Nitro นะครับ โอเคนะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบาง แต่ไม่ได้บางมากนะ ยังมีความรู้สึกเป็นชั้นโฟมอยู่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็หลังเท้าตรงนี้ก็มีบุนุ่ม บริเวณลิ้นรองเท้าหลังเท้า ข้างในก็มีโลโก้ Puma Run นี่ Puma Run ถอด insole ได้ไหม insole ถอดได้ไหม พุชชาเรียบร้อย ถอดได้นะครับ insole ใน PUMA Deviate Nitro สาม ถอดได้ครับ ย้ำกันเลยนะ PUMA Deviate Nitro สาม ถอด insole ได้ครับ มาดูที่ชุดโฟม ชุดโฟมเป็น Nitro ครับ Nitro ชั้นล่างจะมีเส้นแบ่งๆอยู่นะ เพื่อนๆต้องต้องสังเกตมันมีเส้นแบ่งอยู่นิดนึง ชั้นล่างนี่เป็น Nitro โฟมนะครับ และชั้นบนถ้ามากดดูจะเห็นเลยว่าความนุ่มจะต่างกัน ชั้นบนจะเป็น Nitro Elite นะครับ แต่เขาจะไม่ได้เขียนไว้ แล้วก็ตรงกลางซ้อนอยู่ตรงกลางเป็นแซนด์วิชนะครับ Power Plate Power Plate อยู่ตรงนี้ แผ่นไนลอน อันนี้น่าจะเป็นแผ่นไนลอนนะ ไม่ใช่แผ่นคาร์บอนนะครับ Puma Grip ที่เป็นลายล้อรถยนต์เลยนะเนี่ย Puma Grip ตรงนี้เป็นลายล้อรถยนต์เลยอ่ะ เออ ลายสวยดี Puma Grip ฟังเสียง ฟังเสียงยาง ยางรถยนต์ชัดๆ ผมชอบหน้าผ้านะเนี่ย หน้าผ้าดูมัน feel ดีว่ะ ขอกลับมาที่หน้าผ้าอีกทีแล้วกันนะครับ นี่หน้าผ้ามัน จับสัมผัสดีมากเลย ก็มองย้อนขึ้นไปกับแสงในไฟสตูดิโอก็เห็นความ เห็นความโปร่งอยู่นิดหน่อยนะ ไม่ได้โปร่งมากนะครับ โอเค หน้าผ้าก็มี power tape ด้วยนะฮะ เขียนจางๆมาก มองไม่ค่อยเห็นนะ power tape โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว Puma Deviate Nitro สาม นะครับ ภายนอกลักษณะภายนอกกัน อ่ะ เดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักนิดนึงสิ สิบ ยู เอส จะหนักเท่าไหร่ สิบ ยู เอส จะหนักเท่าไหร่นะครับ สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า กรัม สองร้อยเก้าสิบ สองร้อยแปดสิบเก้า อืม สองร้อยแปดสิบเก้า นะครับ อ่า สองร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ใช่ ประมาณนี้แหละ เพราะว่าไอ้ข้างนี้ผมถอด insole ออกไง ข้างซ้ายอ่ะถอด insole ออก รองเท้าหนักมา สองร้อยเจ็ดสิบ insole ประมาณ สิบแปด สิบแปด สิบเจ็ด แถวเนี้ย สองร้อยแปดสิบเก้า กรัมในขนาด สิบ ยู เอส ราคาขาย ห้าพันเก้าร้อย บาทครับเพื่อนๆครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Puma Store มีแน่นอนนะครับ Super Sport มีแน่ๆนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบแล้วจะกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ ลาไปก่อนสำหรับ Puma Deviate Nitro สาม ทำไมฉันไม่ตัดป้ายออก มันดูไม่สวยเลยนะ โอเค Deviate Nitro สาม ครับ